คลิปนี้สนับสนุนเลยอีดิทเหมยอีดิทเหมยชอบและแล้วนะครับก็บริการสุดตึงของอีดิทเหมยเหมือนเดิมนะฮะและแล้วบริการสุดตึงของอีดิทเหมยจะไม่ธรรมดาอีกต่อไป เขาจะมีบริการใหม่ขึ้นเข้ามาก็คือ บริการรับฟาร์มหอคอย tower defense 1,100 Stardust 20,700 เม็ดนะครับก็ประมาณนั้นแหละและตัวละครของเขาที่กำลังขายอยู่นะปัจจุบันก็แบบสุดตึงเจี๊ยตึงเปียเปียเปียนั่นก็คือไข่แล้วก็ชาโดครับผม ราคาโคตรถูกตอนนี้ตลาดปลาไป1,500แล้วอะไรกันเนี่ยแพงเกินโอ้ไม่ใช่ที่อื่นแพงที่นี่ถูกนะครับผมและแล้วสำหรับเพจนี้ก็ไว้ใจกันได้เลยเพราะมีผู้ติดตามถึง100,000 คนกันเลยทีเดียว100,000และก็มี YouTube อีกด้วยนะ YouTube ของเขาก็จะเป็น Edit เหมยนะครับ stream ทุกวันนะฮะและก็จะได้ยินเสียงแอดมิน Edit เหมยใจเกเรทุกวันอีกด้วยทำให้คุณนอนหลับฝันดี
โอ้ my god เลยอะไรกันเนี่ย โอ้ตัวบอทโคตรเยอะเลยครับพี่ ดูดิฮะ ใครอยากได้ตัวบอทดีๆแบบนี้ หรือว่าตัวละครเท่ๆ ที่มี 30 กว่าตัวในเซิร์ฟ หรือว่าจะเป็นตัวละครที่ damage เบิ่มๆ หรือ Animation Effect สุดหล่อเท่แบบนี้ ก็สามารถตามหากันได้ที่ เว็บน้องจินพาเกลือ จริงๆมันก็มีในนี้นะครับ แต่ว่ามันมีค่อนข้างน้อย <laughs> มันก็เลยใส่ได้เพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นในกล่องนี้ และนอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นรางวัลปลอบใจอีกมากมายตอนนี้จะหมดแล้วนี่หว่า เอาง่ายๆนะครับ การสมัคร ID ก็แสนง่ายดายนะครับ ตรงนี้ก็สามารถสมัครได้เลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็ใส่อีเมลอะไรไปนะครับ ID Pass แล้วก็อีเมล แล้วก็กดบอทแล้วก็สมัครได้เลยนะครับ ง่ายดาย ปะละเราก็ตัดเข้ามาในเกมกลับมาหาโค้ชทีม meta ตัวละครที่ผมจะเอาไปนั่นก็คือเบจิต้าและตัวละครที่สองคนได้เอาไปก็คือกัสและทันชิโร่และก็ กัสนะ <laughs> ตัวละคร meta ก็น่าจะเป็นกัสอยู่แล้วนะครับ มันเป็นอะไรที่สุดตึงจะจัดนะครับ เพราะว่า โอ้ไม่อยากจะคิดอะว่ามันแรงขนาดไหน ตอนต้นเกมนั้น ผมจะทำการต้นเกมก่อน และก็ทำการกดคูณ3ไปแบบเบิ่มๆคือใช่ตอนนี้เราต้องการต้นเกมก่อนนะครับ แล้วก็ให้อีก2คนนั้นปั๊มสตางค์นะฮะ เพราะอีก2คนนั้นใช้ตังค์ค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียว เพราะว่าคนแรกนั้นต้องทำการวางขายหยุดเวลา อย่างบลูนะครับ ใช้บูหยุดเวลานะฮะช่วงนี้ <laughs> เชื่อเมตาบูแล้วเนี่ยเชื่อเบจิต้าพร้อมบูนะครับเพื่อทำการหยุดเวลาแบบต่อเนื่องอ้าวแล้วโจทาโร่ไปไหนนะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าโจทาโร่อาจจะไปนอนพักร้อนนะฮะลาพักร้อนแล้วก็โกโจก็ลาพักหนาวนะครับตอนนี้ลาพักร้อนต่างอากาศกับลาพักหนาวนะครับผมก็เลยหายไปเลยนะฮะ และตอนนี้ผมก็ทำการปล่อยมันเข้าบ้านไปแบบเบ๋ๆเพราะว่าขี้เกียจกันละนะเดินเข้าไปเลยนะครับ ไม่ใช่อะไรนะฮะจะกันทำไมเลือดมันน้อยนะครับผมการข้างหน้าดีกว่าและตอนนี้ผมก็ทำการอัปเกรดตรงนี้ไปเดี๋ยวรอตรงกันก่อนนะครับใน wave ที่ 4 นั้นจะมี full power นะฮะ อัปเกรดตังเด้งตะดึง ไอ้เชี่ยนิ้วลั่นไปถึง1ขั้นกันเลยทีเดียวจริงๆไม่ต้องวางตรงกลางนี้ก็ได้นะครับแต่ว่า วางทำไมนะเชี่ย นั่นดิวางทำไมนะครับและตอนนี้ผมก็กันต้นเกมแล้วก็ปั๊มตัวเงินไปก่อนแบบต่อเนื่อง
2 hours later.
และตอนนี้ก็ตัดเข้ามาที่รุนแรงและรวดเร็วตอนที่ผมจะปั๊มเบจิต้าให้มันตันนั้นผมก็ต้องปั๊มเบจิต้าให้มันตันก่อนคนแรกเพราะยังไงน่ะเหรอเบจิต้าที่จะทำการ boost damage บอลเกงกิล่องหนที่มันเป็น animation effect นะแล้วก็ต้องทำการสังหาร monster ครับเปิดสังหารลูกกระจอกหรือลูกกระปุกที่เดินผ่านไปผ่านมาอยู่ตรงเนี้ย ถ้าเขาไม่ได้สังหารแล้วก็เขาจะไม่มีเปอร์เซ็นต์ damage ขึ้นเลยแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวใช่แล้วไม่ขึ้นสักนิดเอาจริงนะตอนนี้ผมก็ทำการโชว์การเปิด Animation Effect และก็ปิดไปซะเพราะยังไงอย่างนั้นเครื่องของคุณนั้นจะ lag ค้างจนกว่าจะไป wave 130 ได้เลยทีเดียวครับ นี่มันอะไรกันเนี่ย lag ค้างกันเลยเหรอแต่ตอนนี้ผมเริ่มหน่วงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องของผม อะไรกันเนี่ยปิดแม่งทุกอย่างเลยให้ตายเหอะผมรู้สึกมีอาการหน่วง FPS ค่อนข้างจะระเบิดโอ้บ้าละหมุนแบบนี้เครื่องแทบระเบิด บ้ากันอะตัดเข้ามาใน wave ที่ 90 เลยอย่างนั้นเหรอและตอนนี้ให้ทำการวาง damage ให้แบบตึงๆนะครับผม damage ของผมนั้นก็จะมีอยู่2ตัวนั่นก็คือ เบจิต้าที่มี damage บันเกกิที่แสนรุนแรงแล้วก็ตัวนี้มันชื่ออะไรวะลิโมรุที่มี damage ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันให้คุณปรับ weak แล้วก็ติดตองให้พร้อมเพราะว่าการโจมตีนั้นสำคัญชะไหนและเมื่อไหร่และผมก็ทำการดักให้ดีๆไม่ให้มอนมันเดินเข้ามาตรงนี้เพื่อทำการกดรอแบบรวดเร็วและรุนแรงกดไปอีกกดเร็วกว่านี้อีกมันกดเร็วไม่ได้เครื่องมันค้างไง ไอ้เจ๊เอฟเฟกต์รอแม่งค้างไอ้สัสคือตอนนี้กูปิดไม่ใช่เอฟเฟกต์ไปแล้วแล้วทำไมวงรอมันค้างแบบนี้ อะไรกันโอ้มันค้างไปนานเลยนะเนี่ยเฮ้ยอย่างนี้ FPS ผมร่วงกระจุยแน่นอนแต่ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่าไม่ได้ปิดเอฟเฟกต์ตัวอื่นด้วยนะ ก็เลยทำการ buff เกจไปแบบหมุนหมุนงนงนและมึนๆเอานะ buff buff ไปนะผมอย่าไปซีเรียสนะ <laughs> buff ไปเถอะนะฮะและตอนนี้สภาพ damage ของผมก็ค่อนข้างอันดับหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนช่วงต้นเกมนั้นไม่ให้ทุกคนวางสตินอะไรเลยจนกว่าผมจะเก็บ เขาเรียกว่าเก็บบอลเกกิได้ถึง100นะครับพอผมกดบอลเกกิได้ถึง100แล้วไม่ใช่กดพูดที่อะไร พอดีผมเก็บชาร์จบอลกิได้ถึง 100 ก็ทำการวางตัวอื่นได้เลยนะครับถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเบจิต้าของเราแทบจะไม่ได้เก็บ ชาร์จเปอร์เซ็นต์บอลเกกิเลยใช่มันจะเป็นกิกี้นะครับกิกี้น้อยอ่ะจริงเนี่ยและตอนนี้ผมก็ทำการดักรอแบบ รอนะครับ ใช่รอและตอนนี้ผมก็ทำการ ดู damage ของผมที่รุนแรงแล้วก็อัปเกรดแบบต่อเนื่องต้องอัปเกรดริมารุให้ตันทั้ง4ตัวครับ เพราะว่า damage ของผมนั้นจะรุนแรงมากๆและตัวละครต่อไปที่ทำการอัปเกรดนั่นก็คือตัดเลือด อย่างเมลิโอดัสไอเชี่ยกูเกือบลืมชื่อแล้วกูรอไป รอโอ้รอค้าง รอไปเลยอย่าให้มันหลุดมาเยอะนะครับตอนนี้ใน wave ที่94แล้วผมรู้สึกว่า ผมต้องวางเมลิโอดัสอีกตัวละเพราะว่าตัดเลือดของเรานั้นเริ่มจะเอาไม่อยู่ ตัวมันน้อยเกินไปนี่ ใช่ตัวมันน้อยเกินผมก็ทำการวางตัดเลือดเพิ่ม และอัปเกรดเข้าไป น่าจะตัดหรือเปล่าวะตัดแน่ๆและการที่จะตัดเลือดแบบ เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ดีนั้น เราต้องนับถึง14 17 วิไอ้เหี้ย ถ้าวางหลายๆตัวก็ตัวละ7นะครับอันนี้คือแบบ17นะนานนานกว่าเพื่อนนิดนึงนะและตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะต้องเคลียร์ wave แบบนี้ไปเรื่อย
5 minutes later.
ๆและแล้วก็ถึงช่วงตึงใน wave ที่110ให้ทุกคนทำการปิด auto skip และทำการฆ่ามอนไปทีละ wave จนกว่าคุณนั้นจะไหวชิลนะฮะ เดี๋ยวค่อยเปิด auto อีกทีไงให้มันไหลไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ให้ทำการเคลียร์เท่าที่เคลียร์จะคุย จะเคลียร์ได้นะครับเพื่อการไหวใน wave นั้นๆนะคุณก็เคลียร์ไปก่อนนะฮะ พูดเชี่ยอะไรนี่ลิ้นพัน และตอนนี้ผมจะต้องโชว์ step warp แบบรวดเร็วเพื่อทำการเข้าช่องแคบช่องที่2ทางโค้งช่องเกือบสุดท้ายตรงนั้น เมื่อรองคุณนั้น warp ไม่ถึงคุณจะสุขิต แน่นอนและตอนนี้ผมรู้สึกว่ารอผม warp ไม่ถึงว่ะ <laughs> ก็ใส่รัวไปสิครับรออะไร ใส่โอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้เชี่ยรอค้างไอ้ <laughs> เอฟเฟกต์รอแทบจะระเบิดข้าง มันค้างเว้ยและตอนนี้ก็ต้องทำการเคลียร์มอนและเลี้ยง wave ไปแบบเรื่อยๆนี่เลี้ยงที่ไหนเชี่ยฆ่ามันอย่าให้มันรอดไอ้สัส อย่าให้มันรอดไม่ได้และริมารุตัวนี้ผมก็อัพไม่ตันนะครับขาดอีกล้านเดียวไอ้เชี่ยแค่อีกล้านเดียวอย่าไปกลัวแล้วตอนนี้ครับผมก็ทำงานกระทืบนะครับ กระทืบ wave นี้ให้ผ่านไปแบบชิวๆโอ้โห มันไม่ชิวนะครับจนกว่าจะถึง wave 114น่าจะเคลียร์114น่าจะ15ไม่ไหวนะ จากผู้เชี่ยวชาญนะครับ115น่าจะไม่ไหวถ้าเกิดเคลียร์115ได้เนี่ยมันจะไปได้ไกลมากๆจริงแล้วเราต้องลง4คนนะครับและดู damage หลักของเรานั้นก็จะมีเทพเงา และก็เบจิต้า ที่ทำการกด skill เพื่อสังหารแบบบูหมากาเป็ดแบบตุ้มเดียววน buff ไปก่อนนะ ตอนนี้นะเราต้อง buff ห้ามขาดเลยนะครับผม เราก็ buff ไปแบบเรื่อยๆนะ แบบห้ามขาดช่วงนะครับเพราะว่า damage นั้น มันจะขาดหายไปเพียงเสี้ยววินาทีก็มีคุณค่านะ <laughs> ดูดิเจ๊มันแตกหนอกันแบบเป็นวงเลยเฮ้ยทำไมข้างหลังมัน ไม่โอ้ข้างหลังมันโอ้เดี๋ยวนะ นี่มันเลือด แค่ หนึ่งทีทุยติบี้ <laughs> มาน่ะเลือดเยอะเกินนี่แล้วตอนนี้ผมก็ทำการ buff วนแบบต่อเนื่องไป โดยไม่ มันตายแบบว่ามันน่าจะตายแหละนี่ทำการกระทืบเนี่ยครับมันน่าจะตายผมก็ทำการ buff ไปแบบต่อเนื่องเพราะว่ามันคือหน้าที่ของผมนะ <laughs> ผมจะไม่อธิบายคนที่ slow แล้วกันนะครับเพราะว่ามันต้องทำ interval 1วินะ ใช่นะครับ ถ้าผ่านช่วง wave นะครับแต่ละ wave เนี่ยมันต้องไป interval ข้างหน้านะครับเห็นไหมตอนนี้คือไม่มี slow ด้านหน้าเลยสักตัวเดียว แล้วก็ทำการ interval ข้างหน้านะครับ ไม่อย่างนั้น มันจะไม่ติด slow ทุกตัวนะครับตัวละวินะฮะถ้าไม่ติดทุกโลทุกตัวแล้วก็มันก็จะสุขิตนะครับผม และฮาจิโร่นะครับที่อยู่ตรงกลางนั้นก็ต้อง interval ตัวละ1วิเหมือนกันครับผมใช่เพราะว่ามันจะไม่ติด sunburn ทุกตัวนะครับ นั่นแหละฮะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับอย่าเพิ่งใจเสียนะครับคือมันแตกกันเป็นหมู่เลยจ้ะ <laughs> ถ้าแตกกันเป็นหมู่อย่างนี้ให้ทำการหยุดด้านหน้าไปก่อนนะครับเพราะว่าจะให้ด้านหลังเดินมาชนนะครับนี่หยุดด้านหน้านี้ไปเนี่ยเอ๊ะไม่ใช่กูไม่ใช่คนหยุดไอ้เหี้ย <laughs> ใช่กูไม่ใช่คนหยุดเฮ้ย เดี๋ยวทีละตัวใช่
ต้องกด buff ไปก่อนอย่าเพิ่งลนอย่าเพิ่งใจเสียนะครับเฮ้ยตายหมดแล้วนี่เรียบร้อยตรงนี้ dead นะฮะแล้วก็ไปกระทืบด้านหลังต่อนะครับ นี่มันอยู่นี่ได้ไงวะเนี่ยร้อนเลยเนี่ยและก็ buff ต่อไปโอ้ไม่ใช่เชี่ย buff ผิดตัวกูเริ่มร้อนภาพแล้วตอนนี้เอาแล้วตรงนี้ตายเหลือตรงนี้ครับตรงนี้ว่ายังไงฮะ ตรงนี้เรา buff ไปครับเราต้องทำให้มันตายนะฮะถ้ามันไม่ตายบ้านเราระเบิดแน่นอนเราจะไม่ไหวครับนี่แน่เรียงไปเรียงแบบนี้
ถ้าแบบคีย์บอร์ดอย่างเงี้ยมันน่าเบื่อนะ <laughs> หมายถึงคนลงอะไรเงี้ยคนลงแบบไม่น่าเบื่อไม่ใช่คนดูน่าเบื่อนะครับเพราะว่ามันนานมากนะในการเรียง wave แต่ละ wave ให้มันตายเนี่ยมันค่อนข้างจะกินเวลานานกันเลยทีเดียวต้องบอกคนตัดให้แบบเร่งคูณ2ไปเลยนะครับเร่งคูณ2ไปเลยนะครับ
เล่นคูณสองไปเลยนะครับ
เพราะว่ามันนานเกินไป นี่เร่งเวลานะครับ เอาแล้วในช่วงเวลาสุขีดสำคัญนะครับ ให้เราทำการกดกันบ้านได้อย่างตึงๆนะ <laughs> ไม่อย่างนั้นขิดนะครับผมขิดแน่นอนอย่าให้หามอนมันแทงบ้านนะเว้ยไม่อย่างนั้นแตกตั้งแต่เวฟนี้แล้ว เอาละครับตอนนี้ในช่วงเวลาสำคัญเราทำการกดกันบ้านไปแบบต่อเนื่องต่อเนื่องพ่อต่อเนื่องต่อเนื่องเราจะ ฆ่าโจอัป
5 minutes later.
และแล้วและนี่คือเหตุการณ์ไดจาวูในรอบที่2เหตุการณ์เกือบบ้านแตกและสุขีด ยังไงเนี่ยแล้วพวกเราก็ทำการที่จะผ่านเว็บนี้ไปเพื่อทำการลั่นโอ้ยการบ้านไม่ไหวไม่ใช่ไอ้เหี้ย เกือบขีด และตอนนี้ผมก็คิดว่าในการเคลียร์เว็บนี้มันเริ่มจะไม่ไหวแล้ว แล้วก็ทำการวางอินเตอร์วาลตรงนู้นเห็นไหมแบบตุ๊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 บดูนะมาเด้งแบบรัวๆตรงนั้นแหละ นี่มาอะไรกันเนี่ยมันทำการอินเตอร์วาลเรียบร้อยแล้วก็ทำการกระทืบข้างหลังไอ้เจ้ากระทืบเร็วๆกระทืบข้างหลังโอ้ข้างหลังจะเดทแล้วและตอนนี้มันก็มีทางเดียว นั่นก็คือโคนสุดแข็งแกร่งจะออกมาซะไม่ <coughs> โคนสุดแข็งแกร่งนั้น ก็จะมีตัวละครสุดแข็งแกร่งอย่างเช่นไอชุนเพื่อทำการกันหลังบ้านให้อยู่หมัดไม่งั้นอยู่ไม่หมัดแม่งบ้านแตกไอ้ <laughs> ใช่เราต้องการใช้ไอซุนทำการกันนะครับดูโคนพุ่งออกมาแล้วก็โคนชนตายเรียบนะฮะและนี่คือตัวกันบ้านอีกตัวหนึ่งที่ทำการมีประสิทธิภาพสูงสุดเมตาไอเซน สุดล้อแรงตรงไหนไอ้ที่ถ้าไม่มีไอเซนที่บ้านแตกกระจุยไปนานแล้วนะฮะอย่าลืมมาใส่ทีมด้วย <laughs> นี่ผมจะอธิบายทีละตัวแบบนี้นะครับไม่งั้นบ้านคุณระเบิดนะครับผมแล้วก็มีเงาน้อยแอน ระเบิดตู้นะครับใช่เพี่ มันคือเบจิต้าระเบิดดากนะฮะจนตุดระเบิดนะครับผมแล้วก็มีลิมุรุที่ทำการทำให้ตัวโคนนั้นเป็นตัวธรรมดาเพราะโคนในเกมนี้แม่งน่ากลัวเหี้ยเมื่อแตกมาแล้วเนี่ยเลือดแม่งไม่อยากจะคิดนะครับว่ามันเยอะขนาดไหน และนี่คือ มหาโคทีมเมตาตาตาเอาหนึ่งได้18 118แล้วตอนนี้ก็ทำการยื้อเวลาไปก่อนนะครับ เมื่อทำการวิ่งไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยให้ทำการสแปมรอแบบรัวๆนะครับรัวกว่านี้และเร็วกว่านี้อีกและตอนนี้ระยะแม่งถึงบอกว่าเนี่ย ผมก็ทำการบัฟวนต่อไปนะครับแบบต่อเนื่องและโคนวิ่งมาแล้วตรงนั้นน่าจะไม่รอดนะฮะ น่าจะโดนโคนตุยตูดนะครับผมจนตายในคาที่แน่ๆดูครับ มันมาแล้ว มันมาแล้วโคนมันชนตายไปแล้วนะ <laughs> และโคนก็มาพีกายตายตรงนี้อีกคือไอ้เหี้ยมอนส้นตีนเป็นขโยงตายแน่นอน หมายถึงโคนกูตายแน่ๆนะโคนหายไปแล้ว นะครับผม และตอนนี้มันก็ถึงเวลาช่วงพลิกไข่แปรผันนะ ทำการกดรอปุ้ง ครับถ้าเดินเข้ามาสุดขอบนะฮะก็ทำการกดรออีกทีแต่ขอบรอนะมันเห็บมากๆระยะมันเห็บเกินมอนมันจะหลุดแล้วและตอนนี้ครับในการกดรอที่จะทำให้มอนหลุดนั้นอาจจะสุขิตได้นะครับเป็นอะไรที่สุขิตแน่ๆกดกดกดเอ้ามันหลุดระยะมันหลุดระยะผมก็เลยลั่นใส่ทุกตัวแต่ตอนนี้มันแตกหน่อกันแล้วครับแต่จังหวะนี้ห้ามให้มันแตกหน่อกันนะ ชิบหายแล้วแล้วตรงนี้ผมก็ขายวางรอแบบรวดเร็วเพราะว่ามันแตกนะฮะมันแตกหนอต้องวับมันคืนไปนะครับเร็วๆโอ้โอ้เร็วๆลนนะเนี่ย แล้วจังหวะนี้ผมเกิดอาการลนนะฮะวางขายแบบเร็วโอ้มันมาแตกแล้วมันแตก วาบวาบ วาบมันอยู่เข้าดงเกินนะดง sunburn ก็ burn ไม่ถึงตรงนี้ <laughs> เฮ้ยระยะ sunburn ตีไม่ถึงเพราะ buff ผมหลุดไปแล้วและตอนนี้ผมจะไม่สนใจ buff เจียอะไรทั้งนั้นผมจะทำการขายรอทั้งหมดเพื่อมาวางไว้ ข้างหลัง ใครสั่งใครสอนให้วางรอไว้ตรงนั้นมา และตอนนี้ผมก็จะเรียงรอไว้ใหม่ทั้งหมดตรงนี้เลยนะครับนี่ ตอนนี้โดน DR ไปแล้วนะเดี๋ยวอธิบายไม่หมดนะครับที่ทุกตัวนั้นย้อนลงไปตรงนั้นให้มันเป็นกระจุกกันมันโดน DR นะครับและตัวละครที่โดนรออยู่ข้างหลังนั้นน่ะมันก็จะไปอยู่ข้างหลังและตัวละครที่มันไม่โดนรอมันก็จะอยู่ข้างหน้านะครับมันจะเรียงกันเป็นกระจุกอย่างนี้ผมจะทำการวาร์ปแบบคิริโตะคุงให้มันเร็วกว่านี้อีกตอนนี้มีอยู่3ตัวมันแทบจะไม่ไหวแล้วต้องวางเพิ่มบ้านะมันจะหลุดขอบแล้ววาร์ปรอบุมบัมบุมบัมรอจนค้างไอ้เจี๊ย <laughs> จน FPS ระเบิดล่วงหายไปในกลีบเมฆนะฮะโอ้โหกดอีกเว้ยเอ้ยมันไม่พอเนี่ย ใส่นะรออะไร รอไม่รออีกแล้วใส่ก่อนไอ้เจี๊ยตรงนี้โดดโดดไอ้เจี๊ย ไอ้เหี้ย sunburn ไม่โดนไอ้เจี๊ยตอนนี้ sunburn นะครับไม่ได้ปรับนะฮะโจมตีระดับแรกนะครับปรับ weak ปรับ strong นะฮะไปเรื่อยอันนี้เริ่มมา burn ด้านหน้าแล้ว เราต้องปรับไปทั่วถึงนะไม่งั้นเราจะขีดแน่ๆและตอนนี้ใน wave ที่123นะครับแบบรุนแรงและรวดเร็วเริ่มมีอาการนะฮะตื่นเต้น <laughs> ลนในเยื่อเหงื่อเริ่มออกนิ้วเอาละครับท่านผู้ชมและตอนนี้มาแบบ burn ๆไกลๆนะครับเราก็ buff ไปก่อนนะฮะเพราะว่า buff เป็นเรื่อยๆแบบนี้ค่อนข้างจะดีนะครับทำให้มอนที่มันเลือดน้อยเนี่ยมันก็ตายไปนะครับและ wave ก็จะไม่ตันนะ มันมีตัน wave ใช่ไหม เนี่ยครับ wave ไม่ตันเราก็ฆ่าไปเรื่อยๆแบบนี้แต่จริงๆแล้วนะฮะ ฆ่าไม่ตายนะ <laughs> เลือดแม่งเยอะเฮียเลย โอ้โห มันจะไปตายได้ไงฟะแล้วตอนนี้ครับผมดูดิฮะ เรียงกันเป็นกระจกเป็นกระตับเลยครับผมเป็นกระจาบนะข้างหลังปล่อยแม่งวิ่งมาข้างหน้าครับเราต้องยื้อข้างหน้าให้ถึงที่สุด
และตอนนี้เข้าอยู่ใน wave ที่124ครับผมมาเรื่อยๆเลยฮะ ไปเรื่อยๆนะฮะโอ้ดูครับกดไปครับกด buff ไปเรื่อยๆครับ และดีทันจิโร่ครับ burn ในทั่วฮะต้องสแปมด้านหน้าแบบรัวๆแล้วทันจิโร่ต้องวางขายทันจิโร่แบบโคตรรัวนะครับอันนี้คือ ให้มันโดน sunburn ด้านหน้านะครับแบบข้ามหายเลยสักวินะวางขายอย่างนั้นนะวางจนนิ้วระเบิด <laughs> วางจนตะเข็บกินนิ้วไอ้เหี้ยโอ้ผมก็ buff ไปเรื่อยๆนะครับไอ้คนสแปมก็ใส่รัวกันเลยทีเดียวดูครับติด sunburn รัวๆครับห้ามขาดนะครับ sunburn นั้นจำเป็นไฉนนะฮะ meta นะฮะ meta sunburn นะครับผม burn แบบนี้เชี่ยมันคนละ burn <laughs> เชี่ยมันไม่ใช่ burn แบบนี้นะครับ burn แบบรัวๆฮะ ตอนนี้ครับเสียงคีย์บอร์ดเสียงแป้นพิมพ์มาจะเต็มนะเสียงเมาส์แบบแทบคลั่งนะครับผมเมาส์คลั่งฮะตอนนี้มาแล้วครับและจังหวะนี้แหละครับผมจะไม่บอกเคล็ดลับแล้วกัน <laughs> เพราะว่ามันจะทำให้บอร์ดระเบิดได้นะครับคุณต้องดูเองคุณต้องตัดสินใจสังเกตด้วยตัวคุณเองว่ามันเป็นยังไงนะฮะต้องสังเกตได้นะสังเกตว่ามันเป็นยังไงนะว่ามันผ่านไปได้ยังไงกันเนี่ยมันได้ยังไงเอ้ยโอ้โหจริงๆแล้วเราต้องเชื่อมั่นในคนที่หยุดเวลาเว้ยเชื่อเราจะมากดแบบนี้ไม่ได้นะเพราะว่า <laughs> วิมันไม่ได้เดี๋ยวช่างมันเถอะนะครับผมแบบนี้มันก็ได้แหละนะและตอนนี้ผู้ทำการคุณดูให้ดีนะครับว่าตัวอะไรมันหายไปนะนี่ใช่ทันจิโร่หายไปใช่แล้วอันนี้พูดได้ไหม <laughs> ช่างมันเถอะครับมันทันจิโร่หายไปแล้วก็หายไปไหนนะไม่รู้นะครับผมและตอนนี้ก็โดนย้อนเวลาไปครับ มาโดนย้อนเวลาไปแล้วแล้วก็ไปกระต่อมเดียวโอ้ยตายเลยอันนี้มันอะไรกันเนี่ยโอ้ย้อนเวลามาอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็หยุดต่อนิดหน่อยใน128 wave นะฮะท่านผู้ชมมาได้แบบสุดๆแต่ตอนนี้โดนย้อนเวลาไปแล้วก็ทำการกด buff แบบต่อเนื่องเอ้ย buff ไปฮะโอ้โหจริงๆก็ไม่ได้ buff อะไรหรอกนะครับแต่ตัวละครระยะโจมตียังไม่ถึงไงก็ buff ไปเถอะ <laughs> นิ้วมันว่างอ่ะตอนนี้คือ buff มันทำเชี่ยอะไรไม่ได้แล้วนะครับคือแม่งไม่ตายนะอึดเกินนะฮะเลือดไม่อยากจะซูมเข้าไปนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆตกใจนะฮะเลือดมันเยอะเกินนะครับตอนนี้ damage เกือบแม่งเป็นทีแล้วนะครับคือโอ้โห damage เชี่ยอะไรเนี่ยแบบสุดจัดมหาศาลโคตรๆและตอนนี้ ทำแทบกระแทกด้านหน้าครับโดนหยุดเวลาแบบตึงๆฮะ
เอาละครับตอนนี้ท่านผู้ชมครับ คิดดูว่าถ้ามอนเดินปุ๊บจะทำการหยุดเวลาแบบต่อเนื่องอีกครั้งนี่ The World Dimension ไม่ใช่ไม่ใช่ The World นะครับนี่มัน โบอาแฮนตูดนะ Fuck you! เมื่อทำการหยุดเวลาแล้วใน wave ที่130นั้นเราจะทำการข้ามไปที่ใน wave ที่131พอดีและบ้านก็แตก กระจายเป็นผงนะฮะโอ้โหเลือดขนาดนี้ไอ้ขี้ตูดบ้าน 5B กูก็ไม่เหลือจริงมึงเข้ามาเลย เข้ามาแทงตูดพี่เลยต้องบอกว่าเข้ามาแทงตูดกูเลยเข้ามาแทงตูดพี่เลยได้มาแล้วโอ้โหหยุดเวลาเป๊ะ แล้วก็ทำการ เข้าบ้านครับใน wave ที่131พอดี แทงตูดจนแล้วโอ้โหดูเลือดที่เข้าบ้านเนี่ยนะ ไอ้เจี๊ย เยอะเชี่ยเลยเชี่ยเลือดที่มันแทงเข้าตูดบ้านนั้นมันรุนแรงเชี่ยมันรุนแรงแบบขั้นแรงสูงโอ้โหดูโอ้ โหตูดบ้านแทบลุกเป็นไฟนะฮะ แหกครับผมตูดแหกไอ้เชี่ย เชี่ยอะไรเนี่ยและแล้วผมก็ออกมาในเกม เพื่อการวิ่งเข้าไปดูในบอสว่าเรานั้นติดหรือไม่ รออะไรล่ะครับวิ่งไปดูเลยครับและนี่คือโค้ชมหาทีมเมตา ปัจจุบันเมตาเบบีเมตาเบจิต้านะครับนั่น ติดอันดับหนึ่งซะงั้นน่ะ และนี่คือเบจิต้าสุดเฟี้ยวก็เจียวนะฮะ เรืองแสงนะครับติดแล้วนะฮะ อันดับ1 2 3เลย3คนนะครับผมโอ้โห สุดเกิน คนจริงๆคนที่เข้าแบบเข้าห้องเนี่ยนะครับก็จะเป็นอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็เรียงลงมาเนี่ยเรื่อยๆนะ สุดเกิน
What the fuck?